สื่อเพื่อการศึกษาเรื่องอิทธิบาท 4 อิทธิบาท 4 เป็นหลักธรรมพื้นฐานในการทำงานเพื่อให้ประสบความสำเร็จ อิทธิบาท 4 ประกอบด้วยหลัก 4 ประการดังนี้ 1. ฉันทะ หมายถึงความรักใคร่พึงพอใจในงานที่ตนเองทำหรือได้รับมอบหมาย 2. วิริยะ ความขยันหมั่นเพียรไม่ย่อท้อต่อความลำบาก 3. จิตตะ หมายถึงความตั้งใจเอาใจใส่ในการทำงานอย่างต่อเนื่อง 4. วิมังสา หมายถึงความสุขุมรอบคอบพินิจพิจารณา ทำงานด้วยปัญญาละเอียดละอองในการทำงาน บุคคลใดเมื่อน้อมนำเอาหลักอิทธิบาท 4 มาใช้ในการดำรงชีวิต ย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จในอาชีพของตน หลักอิทธิบาท 4 เป็นหลักธรรมที่สนับสนุนในการทำงานทั้งที่เป็นงานส่วนตัวและเป็นทีมให้ประสบความสำเร็จ